ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา กรุณากดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่องของเราด้วย กองทัพอากาศไทยหรือ Royal Thai Air Force เป็นหนึ่งในเหล่าทัพที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการปกป้องอธิปไตยของประเทศ โดยเฉพาะด้านการควบคุมและป้องกันน่านฟ้าเครื่องบินขับไล่ถือเป็นหัวใจหลักของขีดความสามารถทางอากาศ ซึ่งกองทัพอากาศไทยได้พัฒนาและปรับปรุงฝูงบินขับไล่อย่างต่อเนื่องเพื่อรับมือกับภัยคุกคามสมัยใหม่ เครื่องบินขับไล่ที่มีความทันสมัยที่สุดของกองทัพอากาศไทยในปัจจุบันคือ JAS 39 Gripen จากประเทศสวีเดนเครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งการป้องกันภัยทางอากาศการโจมตีภาคพื้นดินและการลาดตระเวนไกรเพนของไทยประจำการอยู่ที่กองบิน 7 จังหวัดสุราษฎร์ธานีจุดเด่นสำคัญคือระบบเรดาร์ที่ทันสมัยระบบเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธีและความสามารถในการทำงานรวมกับระบบเตือนภัยทางอากาศไกรเพนทำให้กองทัพอากาศไทยมีขีดความสามารถในการรบแบบเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพสูง เครื่องบินขับไล่อีกแบบหนึ่งที่ยังคงเป็นกำลังหลักคือ F‑16 Fighting Falcon ซึ่งกองทัพอากาศไทยใช้งานมานานหลายทศวรรษ F‑16 เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วในสนามรบทั่วโลกของไทยมีทั้งรุ่น A และ B ที่ผ่านการปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธให้ทันสมัยขึ้น F‑16 มีความคล่องตัวสูงความเร็วเหนือเสียงและสามารถใช้อาวุธนำวิถีได้หลากหลายทำให้ยังคงเป็นกำลังสำคัญในการคุ้มครองน่านฟ้าและปฏิบัติการเชิงรุก F5 Tiger 2 เป็นเครื่องบินขับไล่อีกรุ่นหนึ่งที่กองทัพอากาศไทยใช้งานมาอย่างยาวนานแม้จะเป็นเครื่องบินรุ่นเก่าแต่ได้มีการปรับปรุงครั้งใหญ่ภายใต้โครงการ F5TH Super Tigris การปรับปรุงนี้รวมถึงเรดาร์ใหม่ห้องนักบินแบบดิจิทัลและความสามารถในการใช้อาวุธสมัยใหม่ทำให้ F5 ยังสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพในระดับหนึ่งและยังใช้เป็นเครื่องบินฝึกนักบินขับไล่ขั้นสูง ในด้านการฝึกและการพัฒนานักบินกองทัพอากาศไทยมีเครื่องบินขับไล่ฝึกขั้นสูงอย่าง T-50TH Golden Eagle จากประเทศเกาหลีใต้เครื่องบินรุ่นนี้ช่วยเตรียมนักบินให้พร้อมสำหรับการบินเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงเช่นไกรเพลินและ F-16 T 50TH มีระบบการบินและสมรรถนะใกล้เคียงเครื่องบินขับไล่จึงช่วยลดช่องว่างระหว่างการฝึกและการปฏิบัติการจริง กองทัพอากาศไทยยังให้ความสำคัญกับระบบสนับสนุนเช่นเครื่องบินเตือนภัยและควบคุมทางอากาศระบบเรดาร์ภาคพื้นดินและระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบบูรณาการสิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องบินขับไล่ทำให้สามารถตรวจจับติดตามและตอบสนองต่อภัยคุกคามได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น ในอนาคตกองทัพอากาศไทยมีแนวโน้มที่จะพัฒนาขีดความสามารถของฝูงบินขับไล่ต่อไปไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงเครื่องบินที่มีอยู่การจัดหาเครื่องบินรุ่นใหม่หรือการพัฒนาเทคโนโลยีด้านอากาศยานและระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมด้านความมั่นคงที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา โดยสรุปเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทย ประกอบด้วยการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่และประสบการณ์การใช้งานจริง Gripen F‑16 และ F‑5 ที่ได้รับการปรับปรุงล้วนมีบทบาทสำคัญในการปกป้องน่านฟ้าและอธิปไตยของประเทศ พร้อมทั้งสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของกองทัพอากาศไทยในการรักษาความมั่นคงทางอากาศในปัจจุบันและอนาคต สำหรับวิดีโอที่คล้ายกันเพิ่มเติม กรุณาสมัครสมาชิกช่องของเรา และเปิดการแจ้งเตือนกระดิ่ง ขอบคุณครับรอติดตามวิดีโอใหม่เร็วๆนี้